เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องการออกแบบการวิจัยเชิงทดลองกันนะคะ ซึ่งการวิจัยเชิงทดลองเป็นการวิจัยที่มีระบบและมีเหตุผล ใช้วิธีการเชิงตรรกะในการตอบคำถามการวิจัย ซึ่งมีหลักคิดว่าถ้ามีการจัดกระทำภายใต้เงื่อนไขที่ควบคุมอย่างระมัดระวังแล้วจะเกิดอะไรขึ้น การวิจัยเชิงทดลองเป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ดั้งเดิม โดยเริ่มแรกจะมุ่งเน้นการศึกษาในการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ แต่ภายหลังได้นำมาประยุกต์ใช้ในการวิจัยทางการศึกษา ซึ่งไม่ใช่ห้องปฏิบัติการ เช่น การทดลองสอนในชั้นเรียน ดังนั้นการวิจัยเชิงทดลองจึงเป็นการศึกษาจากสาเหตุไปหาผล คือผู้วิจัยต้องการทราบว่าตัวแปรที่ศึกษานั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลเช่นนั้นจริงหรือไม่ เช่น ถ้าเกิด X แล้วจะต้องเกิด Y ตามมาหรือไม่ ดังนั้นถ้าจะกล่าวให้เห็นชัดเจนขึ้น ก็อาจกล่าวได้ว่าการวิจัยเชิงทดลองเป็นการวิจัยเพื่อหาความสัมพันธ์เชิงเหตุผลของปรากฏการณ์ต่างๆ และถือว่าเป็นการวิจัยที่ให้ความเชื่อถือในผลการวิจัยที่ดีที่สุด เรามารู้จักธรรมชาติของการวิจัยเชิงทดลองในเบื้องต้นเสียก่อน หลักการพื้นฐานที่เป็นเหตุหรือ cause และตัวแปรใดที่ไม่ได้รับผลกระทบหรือ effect ที่เกิดจากเหตุเรียกว่าเป็นผล ในบริบทของการทำการวิจัยเชิงทดลองในด้านการศึกษา เรามุ่งทดสอบว่านวัตกรรมที่อาจได้แก่วัสดุอุปกรณ์สื่อการสอน หรือแนวทางปฏิบัติในการสอน ระบบการสอน วิธีการสอน รูปแบบการสอน เทคนิคการสอน หรืออื่นๆ สามารถส่งผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนหรือไม่อย่างไร ด้วยเหตุนี้ ผลจากการดำเนินการศึกษาด้วยระเบียบวิธีวิจัยเชิงทดลอง จึงย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจยอมรับนวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติดังกล่าว มาใช้ในสถานศึกษาของบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ดังที่กล่าวแล้วว่าการวิจัยเชิงทดลอง มุ่งเน้นไปที่การศึกษาความเป็นสาเหตุของตัวแปร ดังนั้นในระเบียบวิธีวิจัยเชิงทดลอง จะเรียกตัวแปรที่ผู้วิจัยสนใจจะศึกษา ซึ่งจะทำให้เกิดผล เป็นตัวแปรที่ได้รับการจัดกระทำหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง เรามักจะมีชื่อเรียกตัวแปรเหล่านั้นว่าตัวแปรจัดกระทำสำหรับทดลอง หรือเรียกว่า experimental treatment หรือตัวแปรทดลอง หรือที่เรียกว่า experimental variable หรือตัวแปรจัดกระทำหรือ treatment ก็ได้ ซึ่งตัวแปรดังกล่าวจะต้องได้รับการวางแผนและควบคุมเป็นอย่างดี เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจว่าผลที่เกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวแปรตาม หรือตัวแปรที่ใช้เป็นเกณฑ์ เกิดจากตัวแปรจัดกระทำที่ผู้วิจัยได้ดำเนินการไว้เท่านั้น โดยมีการขจัดหรือลดอิทธิพลของตัวแปรแทรกซ้อนทุกตัวแปรที่เรียกว่า extraneous variable ให้ได้หมด อันจะส่งผลทำให้การวิจัยเชิงทดลองนั้นมีความตรงภายใน หรือเรียกว่า internal validity ค่อนข้างสูง จากที่กล่าวมาขอสรุปหลักสำคัญของการวิจัยเชิงทดลองไว้ สาม ประการดังนี้ค่ะ ประการแรกคือเน้นการพิสูจน์ทฤษฎีที่เชื่อว่าตัวแปรอิสระ หรือมักจะเรียกว่าตัวแปรจัดกระทำที่ได้ออกแบบตามที่กำหนดไว้ในทฤษฎี จะก่อให้เกิดพฤติกรรมตามที่ต้องการ หลังจากที่มีการควบคุมปัจจัยอื่นๆ ตามที่ระบุไว้ในแนวคิดหรือทฤษฎีนั้นๆ ประการที่สอง เน้นการพิสูจน์สมมติฐานอย่างเป็นระบบที่อาศัยกระบวนการทดลองเป็นขั้นตอนในการยืนยันว่าได้พิสูจน์โดยผ่านกระบวนการทดลองแล้ว ประการที่สาม มีความแม่นตรงของผลการศึกษาที่ทำให้เชื่อถือได้ การวิจัยเชิงทดลองมีแบบแผนหลักอยู่ สาม แบบคือ แบบแรก การวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้น หรือที่เรียกว่า pre-experimental design แบบที่สอง เป็นการวิจัยเชิงทดลองแท้หรือ true experimental design และแบบที่สาม คือการวิจัยกึ่งทดลองถือเรียกว่า quasi experimental design ซึ่งรายละเอียดในแต่ละแบบแผนเราจะกล่าวต่อไปนะคะ